สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาแข่งโบว์ลิ่งตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ ที่แม่ปุ๋ยได้เคยรีวิวไปแล้ว
ไม่
วันนี้ก็จะมีรถอันนี้นะคะ กดอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยนี่ให้เขาวิ่งมาชนตุ๊กตาญี่ปุ่นของแต่ละคน ตุ๊กตาญี่ปุ่นจะมีคนละ6ตุ๊กตานะคะ จะแข่ง5รอบ
ค่ะ
ใครได้3รอบก่อนคนนั้นชนะ คนแพ้ต้อง
เต้น
เต้นหรือร้อง
ร้อง
ร้องโอเคได้ 1กดดีๆกดดีๆกดดีๆ1 2 3เริ่มรอบที่1โอ้โห ถือว่าเสมอ นี่เอาใหม่ รอบที่2 1 2 3เริ่ม โอ้โห รอบนี้เสมออีกแล้วนะคะ
รอบนี้หนูยังได้เยอะ
รอบนี้เสมออีกแล้วคนละ2อุ้ยคนละ2คนละ2หรือ3
มาก 1 2 3วันนี้หนูยิ้มหาหนูยิ้มเป็นสีเขียว
อ๋อหนูคุณแม่ดูผิดนะคะ เมื่อกี้หนูแย้มได้3หนูยิ้มได้2รอบนี้หนูแย้มชนะ รอบที่2เมื่อกี้หนูแย้มชนะหนูยิ้มแพ้ ตอนนี้รอบที่3ค่ะ1 2 3เริ่ม โอ้โหหนูแย้มไป โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
มันเหมือนกัน
ตอนนี้หนูยิ้มได้2หนูแย้มได้1รอบนี้ หนูยิ้มชนะหนูแย้มแพ้ เอาแล้วนะหนูยิ้มหนูแย้มรอบที่4 1 2 3กดเริ่ม ของหนูแย้มไม่ตกสักอันนะคะของหนูยิ้มตก1อันรอบนี้หนูยิ้มชนะ อันนี้นะคะเป็นรอบตัดสินรอบที่5ถ้าหนูแย้มชนะก็เสมอกันแต่ถ้าหนูยิ้มชนะหนูยิ้มก็ชนะไปเลยเพราะว่าหนูยิ้มได้2ครั้งแล้วนะคะหนูแย้มยังได้1ครั้งอยู่ รอบที่5รอบตัดสินนะคะ1 2 3ไป รอบนี้ หนูยิ้ม รอบนี้หนูยิ้มได้2อันนะคะ แต่ของหนูแย้มไม่ตกหนูแย้มผลักนะคะ ผลการตัดสินมาแล้วนะคะ หนูยิ้ม เป็นคนชนะ
เย้
อีละอะไรนะ โบลิ่งตุ๊กตาญี่ปุ่นหนูแย้มแพ้ หนูแย้มต้อง ร้องเพลงแล้วให้คุณแม่อะไร
เต้นไปลูก
โอเคอ่ะหนูแย้มร้อง
ก้าวกาปิดอ่ะหน้าในหู อันไหนคือหอยปูปลา
เอ้ย
แบบนี้เหรอ
ค่ะสำหรับวันนี้เกมก็เป็นตลกสนุกสนานกันไปนะคะ คุณแม่ให้เขาได้เรียนรู้การแพ้ชนะสลับกันไปเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ